กล้องกันนะครับนี่ เป็นตะกรุดครูบาวังนะครับ วัดบ้านเด่นนะครับ หรือตะกรุดสร้อยสังวาลท่านนะครับ ก็ตามสภาพครับนะครับ ก็ชำรุดมานะครับผมนะ นี่นะครับ ก็ถึงยุคครูบาวังนะครับเนาะเกจิยุคหนึ่งกว่านะครับนะ นี่นะครับ ดูนะครับเนาะเชือกอะไรก็เก่านะครับเนาะธรรมชาติการใช้นะครับมีน้ำงงน้ำเหงื่อนะพี่ นะครับ อันนี้ก็มีรอยจานนะเห็นไหมครับ นะครับ รอยจานนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับใช้จนเชือก ก่อนไปแล้วนะพี่จนขาดนะครับเห็นไหม รอยเหงื่อรอยอะไรนะครับเห็นไหมครับก็เลยชำรุดนะครับเนาะ นี่ นะครับ ความขลังของหลวงพ่อครูบาวังเนี่ยนะครับเนาะ คือท่านเก่งมากๆอีกรูปหนึ่งนะครับครูบาวังวัดบ้านเด่นเนี่ยนะครับเนาะ ก็คือในยุคนั้นนะครับมี ผมจำชื่อท่านไม่ได้นะครับเป็นนายกอะนะครับเป็นนายกในยุคนั้นนะที่ฮอท่านตกอะนะครับ แล้วท่านรอดปลอดภัยนะครับท่านมีตะกรุดเก้ากลุ่มของครูบาวังนะครับเนาะลงหนังสือนะครับลงหนังสือแบบลงหนังสือพิมพ์ยุคนั้นแบบ โด่งดังมากนะพี่นะครับตะกรุดของท่านนะครับเนาะ ตะกรุดครูบาวังนะครับ เก่งนะครับ เก่งมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับดูนะธรรมชาติเชื่อนะครับคราบเหงื่อคราบไคลนะครับความเก่านะครับผม ตะกรุดก็มีนะครับมีรอยจงรอยจานนะครับชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ